ความรู้สึก ที่ได้เรียนวันนี้ก็คือ ก็ได้ความรู้มาเยอะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการออกเสียง เพราะว่า ถึงแม้ผมจะอยู่เมืองนอกมานาน แต่ว่าผมก็ไม่ค่อยได้เน้นในเรื่องของการออกเสียง หรือว่าคำศัพท์อะไรต่างๆ ส่วนใหญ่ผมจะเน้นเฉพาะการอ่านหนังสือหรือว่าการฟังเนี่ยครับ แต่ก็มีพูดบ้าง แต่พอไม่ได้ เข้าคอร์สกับอาจารย์ก็ทำให้รู้สึกว่าตัวเองก็มีจุดบกพร่องเยอะ อาจารย์ก็สอนในเรื่อง การแก้ไขจุดบกพร่องต่างๆ บางคำก็อาจจะออกเสียง S เยอะเกินไปหรือว่าเน้นแบบ เน้นแบบบางทีก็ พูดแบบไม่ได้แบบต่อเนื่องอะไรเงี้ยครับ อาจารย์ก็จะสอนทำให้เรารู้สึกว่า ทำให้เรามีความมั่นใจในการที่จะพัฒนาตัวเองมากยิ่งขึ้น ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ จากที่ เป็นถือว่าเป็นเด็กคนหนึ่งแล้วกันเนาะที่แบบว่าภาษาอังกฤษนี่คือแบบแย่มาก very poor มันภาษาความรู้ของหนูก็คือแค่ม.6 เนาะหนูก็ไปเรียนต่อที่จีนไม่ค่อยได้ <laughs> จากที่จีนก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไร แล้วก็มาเรียนกับอาจารย์ หลังจากนั้นก็มาเรียนกับอาจารย์แต่ถามว่าภาษาอังกฤษได้อะไรไหมก็ได้อะไรเยอะนะคะ แต่ว่า บางทีอาจารย์สอนหนูก็ฟังไม่รู้เรื่อง I don't know <laughs> that what are you teaching for me <laughs> ก็แต่ก็เป็นสไตล์การสอนที่แบบตื่นเต้นตลอดเวลา <laughs> ในคลาสนะคะ เพราะว่าแบบไม่ค่อยง่วงนอนเท่าไหร่ เพราะว่าอาจารย์จะชอบแบบเรียกคนนั้นคนนี้ออกไปข้างหน้าห้องเนาะ แล้วก็บางทีอาจารย์สอนแบบเป็นอะไร SP NP อะไรเงี้ย บางทีก็รู้เรื่องมากไม่รู้เรื่องมาก แต่ก็พยายามตามให้ทันนะคะ แต่ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่มาให้ความรู้แล้วก็ไม่ได้ รังเกียจที่ว่าไม่ค่อยได้ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากๆ
ได้ take course นี้นะครับ กับอาจารย์นะครับ ผมก็มีความรู้สึกว่า อันดับแรกสุดสนุกครับ แล้วก็การเรียนเนี่ยมันไม่น่าเบื่อนะครับ มันชวนให้ติดตาม การเรียนแบบนี้มันจะทำให้ คนเนี่ย มีปฏิสัมพันธ์กันนะครับ กับครูและก็นักเรียนนะครับ แล้วก็เกิดการเรียนรู้นะครับ สิ่งที่ยังไม่ได้รู้ก็คือเรื่องของการออกเสียง นะครับในบางคำนะครับ ได้เรียนรู้เป็นอย่างมาก อันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับที่มีโปรแกรมนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ
ก็รู้สึกดีครับที่ได้มาเรียนในคลาสนี้ ซึ่งปกติผมเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แล้วก็เรียนมาเยอะทั้งเรียนด้วยตัวเอง เรียน take course อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็พูดภาษาอังกฤษก็ถือว่าระดับดีได้ระดับหนึ่งเพราะเป็นคนแปลที่โบสถ์ด้วยเงี้ยครับแต่ก็ไม่เคยเรียนแนวนี้มาก่อนเลย ซึ่งดีตรงที่อาจารย์เนี่ยเป็นอาจารย์ที่เป็นคนไทยแท้ๆ แล้วขณะเดียวกันก็ใช้ภาษาอังกฤษได้เหมือนเจ้าของภาษา เพราะฉะนั้นในความลึกซึ้งหรือความเข้าใจใน nature คนไทยในการพูดเนี่ยก็จะลึกซึ้งกว่า แล้วก็มันทำให้คือปกติผมจะพูดเร็ว แล้วพูดภาษาอังกฤษเนี่ยจะพูดเร็วเพราะว่าเป็นคนแปลที่โบสถ์ด้วยไงครับ แต่พอผมมาเรียนแบบนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีเขาเรียกว่ามี wave มีคลื่นเป็นทำนองมากขึ้น แล้วการดึง step ให้มันช้าลงเนี่ยมันทำให้เราเน้นคำแล้วไม่เคยเรียนแบบนิวเคลียสตอนแรกงงนิวเคลียสคืออะไร ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันอ๋อก็คือมันเป็นลักษณะการที่เน้น มันก็เป็นการฝึกในอีกแบบหนึ่งที่ผมคิดว่ามีประสิทธิผลนะ และผมเชื่อว่าใครก็ตามที่ตั้งใจเรียนตลอดสัปดาห์นี้เนี่ยจะพัฒนาขึ้นอย่างมากก็เห็นหลายคนที่สำเนียงเขาเริ่มเปลี่ยนไป เขาเริ่มมีเสียงแบบ friend มันไม่ใช่ friend แต่เป็น friend อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นต้นแล้วก็ ผมรู้สึกดีมากเลยนะที่ได้มาเรียนคลาสนี้จนถึงขั้นที่ว่าจริง ๆ ผมมีสอนในช่วงเช้า ผมยอม move เวลาสอนผมไปช่วงเย็น เพื่อที่ผมจะสามารถจะเอาเวลาทั้งหมดเนี่ยมาเรียนในคลาสนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่มหาลัยจัดสรรให้บุคลากรในคราวนี้มันคุ้มค่าถ้าเกิดเราลงมาเรียนอย่างเต็มรูปแบบจริง ๆ แล้วผมเชื่อว่าทุกคนที่ผ่านคลาสนี้ไปเนี่ยเขาจะพัฒนาขึ้นนะครับหลาย ๆ คนที่สัมผัสได้เลยว่าสำเนียงเปลี่ยนไปความเข้าใจเริ่มเปลี่ยนไป แล้วก็อาจารย์ก็มีวิธีการสอนที่แปลกอีกแบบหนึ่งนะครับด้วยความที่เป็นเจ้าของเหมือนเป็นเจ้าของภาษาด้วย แล้วเป็นคนไทยด้วยไงก็เป็นจุดแข็ง ก็รู้สึกดีครับที่ได้มาเรียนแล้วก็เชื่อว่า นอตเราเนี่ยจะมีภาษาอังกฤษที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ เปิ้ลเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ได้มีโอกาสเข้ามาฝึกในคลาสนี้ค่ะ รู้สึกว่าอาจารย์เขามีความสามารถตรงที่ว่าสามารถทำเรื่องที่ยากให้เป็นเรื่องง่ายได้ ก่อนหน้านี้ค่ะหนูคิดว่าภาษาอังกฤษเป็นเรื่องยากมากที่จะมาฝึกฝนตอนที่เราโตแล้วค่ะ ปัจจุบันนะคะ อาจารย์เขาสอนให้เรามีทักษะในการคิดแล้วก็วิธีการจดจำค่ะ แล้วก็ถ้าการที่แบบ เหมือนบางกิจกรรมอะค่ะทำให้เรามองเห็นว่าถ้าเราฝึกฝนบ่อยๆค่ะ เราก็จะเกิดความเคยชินภาษาอังกฤษก็เช่นกันค่ะ ไม่ยากเกินเรียนค่ะ ขอบคุณค่ะ